ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามในช่อง Krunan Channel มาเรียนกันต่อหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หนังสือ Upbeat สี่ นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ นะครับ ทั่วประเทศนะครับนะที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ หน้าที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็คือ looking for the ideal getaway นะครับ ก็คือมองหานะครับที่พักนะครับที่ในอุดมคตินะครับ หรือที่พักที่ต้องการนะครับนะตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ ดังนั้นก็มาฟังคลิปเสียงกันอีกรอบนะครับนะคราวนี้ก็จะได้เห็นตัวหนังสือไปด้วยเลยนะครับ คุณครูก็จะเอานิ้วชี้ตัวหนังสือไปได้ไปด้วยเลยนะครับนะว่าคลิปเสียงพูดไปถึงไหนแล้วนะครับ โอเคครับมาฟังกันอีกรอบครับผมสวัสดีนะครับ คุณฉันทนาสมาธินะครับ
D. Natural Poland. Babiogórski National Park offers a dramatic setting for a fantastic holiday for the less adventurous. Family-style accommodation. Birdwatching enthusiasts won't be disappointed. There are about one hundred and twenty species of birds here, and early risers are sure to catch a glimpse of something unusual. one thousand one hundred and seventy dollars per person, seven nights, all inclusive. E. African Safari. Fabulous twelve-day jeep safari in Kenya. See Africa's stunning wildlife in its spectacular natural habitat. Get a taste of real African culture with its traditional food and enjoy the incredible sunsets. six thousand one hundred and thirty dollars per person, including flights.
F. Historical Mexico. Experience the rich history of the Yucatan Peninsula in style aboard the Expresso Maya luxury train. Visit Chichen Itza and the Adivino Pyramid on this five-day, once-in-a-lifetime trip. one thousand two hundred fifty dollars per person. Try these holiday suggestions from Vesta Travel Company. Telephone oh six two six, five five five, oh seven oh eight.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงนะครับนะต่อเนื่องจากหน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับซึ่งคุณครูประหยัดเวลาให้นะครับนะมาหน้าที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็มาเริ่มตั้งแต่คลิป G นี้เลยนะครับนะคลิป A ถึงคลิป C นั้นได้ฟังในหน้าที่ ยี่สิบแปด ไปแล้วนะครับโอเคคราวนี้มาแปลกันสดๆเลยนะครับนะ Sightseeing in Saint Petersburg นะครับก็คือคลิปในการไปชมวิวทิวทัศน์นะครับในเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก Three nights at the luxury as uh, Astoria Hotel นะครับก็คือพักในโรงแรม Astoria นะครับเป็นเวลาในโรงแรมที่หรูหรานะครับ Luxury เป็นเวลา สาม คืนนะครับนะ Russian Culture and Professionally Guide Tour ไปกับอ่าอ่า Professional Guide Tour นะครับมีไกด์ทัวร์แบบมืออาชีพนะครับนะแนะนำท่านไปยังรัสเซีย Culture ไปชมวัฒนธรรมโบราณของชาวรัสเซียนะครับนะ Don't miss the chance to visit this city, the most famous landmark and some of the world's greatest museum นะครับ อย่าพลาดเลยนะครับผมนะโอกาสที่จะไปเที่ยวชมแลนด์มาร์กอันสำคัญของประเทศรัสเซียนะครับ และท่านก็จะได้ชมกับพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยนะครับ นี่คือคำโฆษณาของคอลัมน์ A นี่นะครับนะเขาบอกว่าราคา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับ person per person นะครับต่อคนนะครับ แล้วก็วงเล็บว่า all inclusive ก็คือรวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี่แล้วนะครับ นั่นก็คือทั้งค่าโรงแรมค่ากินค่าที่พักทุกอย่างรวมในนี้หมดเลยจ่ายเงินเท่านี้ก็ได้ชมสามคืนสามวัน ไปภาพ B กันต่อนะครับผมชื่อหัวเรื่องว่า Med Mediterranean Fun นะครับ ก็คือความสนุกสนานในแถบคาบมหาสมุทรเมดเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เนื้อเรื่องก็คือว่า The Coral Beach Resort in Marbella, Marbella, Spain offer relaxing two week breaks for the family แปลว่านะครับนะที่ Coral Beach Resort นะครับนำเสนอนะครับ ที่เมืองเมอร์เบลาประเทศสเปนนั้นเสนอให้คุณมาพักผ่อนนะครับนะเป็นเวลาสองอาทิตย์นะครับ ทั้งครอบครัวเลย Beachfront hotel with swimming pool, cafe, restaurant, water sport facility and great night life นั่นก็คือว่านะครับเมื่อท่านมาพักผ่อนที่นี่นะครับ ท่านจะได้พักในโรงแรมที่ติดอยู่กับชายหาดนะครับ มีสระว่ายน้ำมีคาเฟ่ มีภัตตาคารนะครับ มีกีฬาทางน้ำเครื่องอำนวยความสะดวกให้เล่นอย่างมากมายนะครับ และก็เป็นการใช้ชีวิตกลางคืนที่แสนจะวิเศษวิโสนะครับนะ Sun and Fun for everyone ก็คือมีการอาบแดดนะครับ อย่างสนุกสนานบริการให้กับทุกคนด้วย ผู้ใหญ่นั้นสองร้อย สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เด็กๆนั้น หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับ เป็นเวลารวมถึง สิบสี่ คืนเลยนะครับนะ และรวมถึงสายการบินด้วยนะครับนะค่าตั๋วการบินรวมอยู่ในนี่หมดแล้วนะครับ flight including flight นะครับ สิบสี่ nights ไปโฆษณาที่ สี่อ่าโฆษณา C นะครับนะนั่นก็คือ Amazon Adventure นะครับ ไปผจญภัยในแถบลุ่มแม่น้ำ Amazon เขาโฆษณาว่านะครับโทษทีนะครับ Would you enjoy camping and trekking in the tropical forest? เขาจั่วหัวหรือโฆษณาว่าคุณชอบการตั้งแคมป์แล้วก็การเดินป่าในแถบป่าฝนเขตร้อนหรือไม่นะครับนะ ถ้าคุณชอบแล้วแล้วก็ how about the thrill and excitement of white water rafting? เรานำเสนอนะครับนะสถานที่ที่น่าตื่นเต้นนะครับ และระทึกขวัญอย่างมากในการไปล่องแก่ง คุณมีความคิดเห็นอย่างไร If you are looking for action and adventure, it is definitely the holiday for you. ถ้าคุณสนใจนะครับในการเที่ยววันหยุดเกี่ยวกับการผจญภัยแล้วแล้วก็นะครับ ที่นี่เป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ แปลเป็นอย่างนั้นนะครับนะสำหรับภาษาไทย ค่าใช้จ่ายนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ต่อคนนะครับ per person นะครับ วงเล็บก็คืออ่าหกวันนะครับนะ รวมถึงค่า การบินด้วยนะครับนะค่าตั๋วค่าเครื่องบินนะครับ รวมอยู่ในนี้แล้วทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ไปโฆษณาข้อดีนะครับผม Natural Poland นะครับ ก็คือเที่ยวในเมืองโปแลนด์แบบธรรมชาตินะครับ นั่นก็คือ Babiogórski นะครับ National Park offer a dramatic setting for a fantastic holiday for the less adventurous นะครับ Family Style Accommodation นะครับ นั่นก็คือว่าที่บาบิโอโกสกี้นะครับ สวนสาธารณะแห่งชาตินั้นนำเสนอนะครับ ในการเดินทางมาท่องเที่ยว วันหยุดระยะยาวที่น่าตื่นเต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบการผจญภัยนะครับนะ less adventurous แปลว่าคนที่ไม่ชอบการผจญผจญภัย แล้วก็มีที่พักแบบครอบครัวนะครับ family style accommodation นะครับ พักแบบครอบครัวเลย แล้วก็มาชมนะครับนะนกนะครับ bird watching won't be disappointed รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอน There are about one hundred twenty species of birds here, and early risers are sure to get a glimpse of, some, uh, of something unusual. มีนกให้ชมมากถึง หนึ่งร้อย มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สายพันธุ์นะครับที่นี่และคนที่ชอบตื่นเช้านะครับนะคุณตื่นเช้ามาแล้วเป็นที่แน่นอนได้เลยว่าคุณไม่พลาดนะครับในการเหลียวมองชมนะครับนกเหล่านั้นอย่างไม่ปกติแน่นอนนะครับนะอันนี้คือสำนวนครัวพี่นันนะครับใครที่ใช้สำนวนได้สละสลวยกว่านี้ก็ถือว่าเป็นสำนวนการแปลของแต่ละคนนะครับซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะแต่อยู่ในเนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายต่อคนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับรวมเจ็ดคืนนะครับนะและก็รวมทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับ all inclusive แปลว่ารวมทุกอย่างไว้ด้วยแล้วนะครับนะ ต่อไปเป็นโฆษณา E นะครับชื่อหัวเรื่องว่า African Safari ก็คือสวนสัตว์เปิดในทวีปแอฟริกานะครับ Fabulous twelve day Jeep Safari in Kenya ก็คือนั่งรถจี๊ปนะครับไปชมสวนสัตว์เปิดนะครับเป็นเวลาถึงสิบสองวันนะครับนะอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ Fabulous See African stunning wildlife in its spectacular natural habitats ก็คือนะครับไปชมสัตว์นะครับนะสัตว์ป่าที่อยู่ตามธรรมชาติของมันนะครับผมและก็เป็นสถานที่ตามธรรมชาติที่สวยงามนะครับนะ spectacular Get a taste of real African culture with its traditional food แล้วก็ท่านได้ไปชิมรสอาหารนะครับของอาหารพื้นบ้านนะครับนะของชาวแอฟริกันด้วย and enjoy the incredible sunsets และก็ไปชมนะครับนะพระอาทิตย์ตกอย่างสวยงามนะครับวิลิศมาหราเหลือเกินนะครับนะประมาณนั้น ค่าใช้จ่ายนะครับ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับต่อหนึ่งคนรวมถึงสายการบินด้วยนะครับ ต่อไปเป็นโฆษณาสุดท้ายนะครับนั่นก็คือข้อ F ชื่อหัวเรื่อง Historical Mexico ก็คือไปชมประวัติศาสตร์ในประเทศเม็กซิโกนะครับสถานที่ประวัติศาสตร์ต่างๆในประเทศเม็กซิโก Experience the rich history of the Yucatan Peninsula inside aboard the Expresso Maya Luxury Trains แปลว่านะครับไปชมสถานที่โบราณอันล้ำค่านะครับ rich history นะครับ ซึ่งชื่อว่า Yucatan Peninsula นะครับ ในสไตล์ต่างประเทศนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับเป็น Maya Luxury Train นะครับนะ คุณครูก็ไม่เคยไปแล้วก็ไม่ได้หารายละเอียดนะครับ ก็ถือถือว่าเป็นชื่อทับศัพท์ก็แล้วกันนะครับนะ Visit Chichen Itza นะครับ ก็ชื่อทับศัพท์นะครับนะไปเที่ยวที่อีเซนชิเซนอีซ่านะครับถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ and Adventino นะครับพีระมิดนะครับ โดยใช้เวลา ห้า วันนะครับนะ once in a lifetime trip นะครับ เป็นการลงท้ายการโฆษณาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนั้นคุณควรที่จะไปเที่ยวที่นี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ราคาใช้จ่ายก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง คนนะครับ เป็นนั้นว่าจบ แล้วเมื่อกี้ในหน้าที่ ยี่สิบแปด ที่คุณครูบอกว่า ผู้คน สี่ คนนะครับ อยากจะไปเที่ยวที่ไหน match ให้ตรงกันก็มาดูจากเนื้อความในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นี้ไปตอบนะครับนะ เป็นว่าหน้าที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ